อัปเดตสภาพอากาศของประเทศไทยในวันที่ 16 ธันวาคม 2568 เช้าวันนี้ยังมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน อากาศยังคงหนาวเย็น จับตา ช่วงประมาณวันที่ 17 ธันวาคมเป็นต้นไป คาดว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนลง จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น ช่วงที่มีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่ลงมาปกคลุม มีแนวปะทะอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาคม ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตสภาพอากาศในช่วงวันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 31 ธันวาคมนั้น สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน ระยะนี้จะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุม ในวันที่ 16 ธันวาคมเป็นวันสุดท้าย ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมจนถึง 25 ธันวาคม มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงแต่ได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าและมีหมอกเกิดขึ้นขอให้พี่น้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง ส่วนในวันนี้บริเวณภาคใต้คลื่นลมยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างแรงโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างอาจมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้วันที่ 16 ธันวาคมช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือยังมีอากาศเย็นอุณหภูมิยังคงลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะมีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 16-21 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 28-31 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 6-13 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวและมีลมพัดแรงอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 15-20 องศาเซลเซียสสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 10-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในช่วงเช้ามีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-23 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในช่วงเช้ามีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-23 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 27-32 องศาเซลเซียสตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 22-23 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่กระบี่ลงไปทะเลอันดามันตอนล่างมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้าและมีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงได้อีก 1-2 องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-22 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมประจำฤดูหนาวเมื่อพัดผ่านแผ่นดินจะทำให้มีอากาศแห้งอากาศหนักจมตัวโอกาสเกิดฝนจึงมีน้อยทั้งเหนืออีสานกลางและตะวันออกส่วนภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งพัดพานำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมที่ภาคใต้จึงมีโอกาสเกิดฝนได้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง อัปเดตคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนจากบริเวณประเทศอินเดียบังคลาเทศผ่านเมียนมาสปป.ลาวเวียดนามทำให้บริเวณประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางพะเยาและน่านซึ่งบริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงอากาศเย็นจนถึงหนาวเกิดขึ้นได้บริเวณภาคเหนือตอนบนจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยเช้าวันนี้จะมีกำลังอ่อนจนถึงปานกลาง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณภาคเหนือเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนมีกำลังอ่อนจนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประกอบกับลมระดับฐานเมฆที่ 925 เฮกโตปาสคาลวันนี้เริ่มพัดพาความหนาวเย็นมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลงโดยมีความเร็วของลมอยู่ที่ประมาณ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่มุกดาหารกาฬสินธุ์อำนาจเจริญยโสธรและร้อยเอ็ดส่วนพื้นที่อื่นๆอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นและลมพัดกำลังอ่อนภาคกลางภาคตะวันออกมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมแต่มีกำลังค่อนข้างอ่อนรวมทั้งภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรตอนบน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านทะเลจีนใต้อ่าวไทยเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดพานำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ตอนล่าง 16 ไปจนถึงประมาณวันที่ 18 ธันวาคมยังมีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง 19 ธันวาคมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอ่อนกำลังลงในช่วงวันที่ 19 ไปจนถึง 24 ธันวาคมปริมาณฝนภาคใต้ลดลงและตอนบนของประเทศไทยอุณหภูมิอบอุ่นขึ้นโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นกว่าในวันที่ 16 ธันวาคมโดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าอาจอยู่ที่ประมาณ 20-21 องศาเซลเซียส ช่วงที่ 2 อากาศหนาวเย็นลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดลงมาปกคลุมมีกำลังแรงอีกครั้งช่วงประมาณวันที่ 18 ไปจนถึง 31 ธันวาคมค่ะ เช้านี้ตอนบนของไทยมีอุณหภูมิบริเวณภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสที่อำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายส่วนจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 13-16 องศาเซลเซียสที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียสที่อำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอยู่ที่ 16-17 องศาเซลเซียส เชียงใหม่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 16-19 องศาเซลเซียสจังหวัดลำปางลำพูนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-19 องศาเซลเซียสจังหวัดน่านพะเยาแพร่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-18 องศาเซลเซียสภาคเหนือตอนล่างอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบาย ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-21 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันในวันที่ 16 ธันวาคม อุณหภูมิบริเวณภาคเหนือเริ่มสูงขึ้นเล็กน้อย สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 29-31 องศาเซลเซียส วันที่ 17 ธันวาคม อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยจะเริ่มอบอุ่นขึ้น และมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้ บริเวณตอนบนจะมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17 องศาเซลเซียสที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย อำเภอนาด้วง อำเภอด่านซ้าย ประมาณ 16-17 องศาเซลเซียส ส่วนที่จังหวัดหนองคาย อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18 องศาเซลเซียส บึงกาฬ 17 องศาเซลเซียส จังหวัดนครพนมอยู่ที่ 17-18 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ยโสธร ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ อุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ 19-20 องศาเซลเซียส ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21 ไปจนถึง 23 องศาเซลเซียส ตั้งแต่นครสวรรค์จนถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอ่อนกำลังลงในวันนี้ช่วงเช้าค่ะ ช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงขึ้น สูงสุดอยู่ที่ 30 จนถึง 32 องศาเซลเซียส บริเวณภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 19 องศาเซลเซียส ถึง 22 องศาเซลเซียส ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในเกณฑ์ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส ค่อนข้างอบอุ่นค่ะ ช่วงบ่ายอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้น อยู่ที่ประมาณ 31-32 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะใกล้กับแนวชายฝั่งในจังหวัดตราด อำเภอบ่อไร่ คลองใหญ่ อำเภอเมืองตราด อุณหภูมิช่วงกลางวันสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียส บริเวณภาคใต้ช่วงเช้า โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น อยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนลมระดับฐานเมฆซึ่งเป็นปัจจัยเหนี่ยวนำเอาความชื้นพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ 16 ธันวาคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึง 17 ธันวาคม เน้นช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมาพัดแรงอีกครั้งในช่วงประมาณวันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นในวันที่ 20 เป็นต้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดกำลังอ่อนลง อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มสูงขึ้น จนถึงประมาณวันที่ 25 ธันวาคม ช่วงค่ำของวันที่ 25 ธันวาคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้ตอนล่าง ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย จะอ่อนกำลังลงในบางช่วงปลายเดือนธันวาคมคาดว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดกำลังค่อนข้างแรงและมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้กับปลายแหลมยวน ส่วนตอนบนของไทยลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงช่วงวันที่ 17 จนถึง 19 ธันวาคมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้าปกคลุม ฝนสะสมที่เกิดขึ้นในวันนี้วันที่ 16 ธันวาคมค่อนข้างน้อยมากบริเวณภาคใต้ช่วงเช้าจะมีฝนปล่อยเกิดขึ้นที่อำเภอชะอวดเชียรใหญ่หัวไทรปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลาอำเภอระโนดสทิงพระกระแสสินมีฝนปล่อยเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวส่วนตอนล่างจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีจะมีฝนปล่อยช่วงประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้มีฝนเกิดขึ้นที่จังหวัดพังงากระบี่ภูเก็ตนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะพี่น้องบริเวณภาคใต้ฝนเริ่มลดน้อยลงและในช่วงค่ำคืนของวันที่ 16 ไปจนถึงเช้าวันที่ 17 ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยช่วงค่ำคืนอาจมีอากาศเย็นได้ส่วนอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดนั้นยังอยู่ในบริเวณตอนบนของไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเพียงไม่กี่จังหวัดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนลงมาปกคลุมประกอบกับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเป็นลิ่มความกดอากาศสูงลักษณะคล้ายรูปลิ่มจะเคลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณสปป.ลาวเวียดนามและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยช่วงประมาณวันที่ 20 ธันวาคมจึงมีอากาศเย็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกและมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเป็นหลักค่ะ ทั้งนี้ปริมาณฝนจะกลับมาตกใหม่อีกครั้งที่ภาคใต้ในช่วงประมาณวันที่ 25 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ ขอให้ทุกท่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกดูแลสุขภาพกันด้วยส่วนภาคใต้ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงหลังจากวันที่ 17 ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ